สวัสดีค่ะ อยู่กับอุ้มโจ้ค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับโจ้แล้วก็อุ้มนะครับผม
สี่คนกันเลยทีเดียว คุณขาแต่จริงๆนะคะ
<laughs>
ทีมงานของเราอะค่ะ อยู่หลังกล้องอะมีอีกจำนวนหนึ่งเลยเพราะในอีกหนึ่ง
อ่า ครับ
service ขององค์กรเรา เราสามารถที่จะ production content ได้เองไม่ว่าจะเป็นงาน
ครับ
artwork งานดีไซน์
อืม
งานคลิปคอนเทนต์
ครับ
งาน live streaming
ถูกต้องแล้วนะครับอ่ะเช่นเคยครับโจ้อุ้มนะครับใน
ค่ะ
Talk About ครับผม
ค่ะ หกคนละค่ะ
<laughs> ครับผม วันนี้ครับคุณอุ้มครับเราจะมาชวนคุยกันอีกแล้วนะครับ
ชวนคุยเก่งค่ะ
ชวนคุยเก่งมากๆนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาถามในเรื่องขององค์กร
อืม
อืมองค์กรเนี่ยจริงๆแล้วเราควรจะมี Official Media อะไรบ้าง
อืม
แล้วแต่ละ Official Media เนี่ยมี Target แตกต่างกันยังไง
อืม เอาเอาเรื่องแรกก่อนเนาะ
ได้ครับ
เอ่อองค์กรควรจะมีสื่อหลักอะไรของตัวเองบ้างนะคะ
อืม
ในยุคก่อนสื่อหลักก็คือ
ครับ
หนึ่ง เว็บไซต์ ค่ะ
อ่า
ในยุคปัจจุบันเนี่ยมีผู้ผลิตแพลตฟอร์มเครื่องมือสื่อต่างๆให้เราได้ใช้ เพราะฉะนั้นองค์กรก็อาจจะสามารถมีได้ทั้งเว็บไซต์
ครับ
Facebook
ครับ
YouTube Instagram เอ่อ
อืม อืม
ไลน์ Official Account
ครับ
สามารถที่จะมีได้ทั้งหมดเลย ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการใช้ ขึ้นอยู่กับ Media Plan ขึ้นอยู่กับ Content Plan แล้วก็งบประมาณเพื่อไปสู่เป้าหมายที่องค์กรวางไว้ว่าในแต่ละ
ครับ
Channel เหล่านี้จะทำอะไรเพื่อให้ได้อะไรค่ะ
ครับ คำถามที่สองไปเลย แล้วแต่ละแพลตฟอร์มเรามี targeting แตกต่างกันยังไง
อ่าในแต่ละธุรกิจองค์กรอุ้มคงไม่สามารถเข้าไปตอบให้แทนแต่ละธุรกิจองค์กรได้ว่า
ครับ อืม ครับ
target คนในพื้นที่แต่ละ channel ของคุณเป็นยังไง แต่ใจความสำคัญที่สุดอะค่ะ ต้องเข้าไปดูใน Insight
อ่า
ในระบบหลังบ้าน จากคอนเทนต์ที่คุณทำ จากข้อมูลที่คุณสื่อสารไปในในหน้าแพลตฟอร์มนั้นๆว่าผู้ติดตามเป็นใคร ผู้ติดตามอายุช่วงวัยเป็นยังไง ผู้ติดตามมีพฤติกรรมแบบไหน ผู้ติดตามสนใจอะไร โดยเฉพาะสนใจในสิ่งที่เขาสนใจนอกเหนือจากของคุณ แล้วก็สนใจในพื้นที่คอนเทนต์ของคุณ พฤติกรรมเหล่านี้ค่ะจะเป็นตัวที่ทำให้คุณ revelate ออกมาเป็นคอนเทนต์ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์สื่อสารหรือคอนเทนต์การขายได้เอง
ครับ อือฮึ
แล้วคอนเทนต์ในแต่ละพื้นที่มีความแตกต่างกัน
ครับ
จากประสบการณ์ที่เราทำให้ลูกค้า เราก็จะแบ่งยกตัวอย่างนะคะ ลูกค้าแบรนด์ A
อ่า
เราแบ่งชัดเจนเลยว่าตัว Facebook Fanpage เป็นตัวที่เราจะทำ mass Community
ครับ
กระจายไปเลย ทั้งกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย กลุ่มคนดู
อา
audience ให้ได้มากที่สุด เพื่อกรองเป็นตะแกรงมาเป็นลูกค้าของเรา
ครับ
หรือก็เก็บกลุ่มเหล่านั้นไว้เพื่อในอนาคตอาจจะกลับมาเป็นลูกค้าของเรา แล้วก็ทำแคมเปญเพื่อรักษาลูกค้าของเราที่อยู่ในนั้นอีก
อืม
Instagram เราวางดีไซน์ template layout ให้ลูกค้าเลย
ครับ
ถ้าจะดูตัวอย่างง่ายๆ ให้เข้าไปดู Instagram ของ Brand Communication ทีเอช
อา
จะเห็นเลยว่าเรามีกระบวนการคิดมีการวาง strategic planning ตั้งแต่คอนเทนต์จะเป็นอะไร
ครับ
Layout Design จะเป็นยังไง หน้าตาที่ออกมาจะเป็นแบบไหน
อืม
เพื่อที่ให้คนเข้ามาดู perception เราคือ Instagram ก็คือ magazine คนก็อยากเข้ามาเห็นคอนเทนต์สวยๆ clean clean ดูดีมีสไตล์
ครับ
มัน reflect เป็น branding ขององค์กรนั้นๆค่ะ
อืม
ถัดจากนั้น YouTube ก็คงจะเป็นในเรื่องของคลิป
ครับ
ก็อยู่ที่ว่าลูกค้าอยากจะทำคลิปเพื่อให้เป็น information หรือลูกค้าวางจุดยืนของตัวเองว่าตัว YouTube Channel เนี่ย ฉันจะให้องค์กรฉันเป็น Creator
อา
มันมีทั้งบุคคลที่เป็น ยูทูบเบอร์
ครับ
องค์กรก็สามารถเป็นองค์กร ยูทูบเบอร์ได้
อืม
มันขึ้นอยู่กับว่าวางยังไงในการที่จะไปถึงเป้าหมายนะคะ
ครับ
ส่วน ไลน์ ตัว ไลน์ Official นะคะ หรือ ไลน์ โอ เอ ที่เราพูดคุยกัน ก็จะเป็นพื้นที่ที่โดยส่วนมาก เราใช้ไว้ทำ one on one communicate หรือ one on one หรือ sale promotion
ครับ
ลงไปตรงนั้นกับลูกค้าที่แอดเรามาเลย
อืม
เราเคยสำรวจไว้ว่าเราจะไม่ส่งอะไรยัดเยียดลูกค้าไปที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 
ครับ
ลูกค้าบล็อก
อืม
แต่เราจะส่งในเรื่องที่เราคาดหวังว่าสิ่งนี้จะเกิด benefit กลับมาทางการค้าลงไปให้กับลูกค้า คุณโจ้ลองนึกดูดิวันหนึ่งอ่ะมีไลน์กี่คนมีกี่กรุ๊ป แล้วถ้าได้ไลน์เราเต็มไปทั้งหมด ลูกค้าจะรู้สึกว่ามันเป็น junk information ต้องวางกลยุทธ์ในการเลือกค่ะในการทำคอนเทนต์
อา ครับ ครับ เว็บไซต์ล่ะ
โดย base หลักก็จะแยกเป็นสองแบบเนาะ
ครับ
แบบแรกก็จะเป็นเอ่อ informative
ครับผม
ให้ข้อมูลที่เป็น fact ขององค์กร แบบที่สองคือ e-commerce ก็ขึ้นกับว่าองค์กรคุณทำธุรกิจแบบไหน
อืม
และคุณอยากจะอัปเดตข้อมูลอะไรที่คุณวาง structure ไว้ตามเว็บไซต์นั้นๆ และสำคัญที่สุดค่ะ คนตรงหน้าที่คุณจะคุยด้วยคือใคร คุณต้องเข้าใจในสิ่งที่เขาอยากฟัง และคุณก็ต้อง merge content คุณให้ตรง nature นั้น เพื่อให้ meet target และได้ benefit ค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดมาก ทีนี้เนี่ยผมไม่เป็นพิธีกรแล้ว ผมจะเป็นลูกค้า
<laughs> คุณรับบทลูกค้าเก่งมากจริง
ผมจะรับบทลูกค้าแล้ว คราวนี้เนี่ย
คุณเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรคะคราวนี้
ผมจะเป็นเจ้าของธุรกิจรถยนต์
อ่า
อ่า ทีนี้เนี่ยผมก็เป็นลูกค้าซึ่งจะมาปรึกษาคุณอุ้มว่า
จ่ายห้าหมื่นบาทมาค่ะ
ห้าหมื่น
โอเคค่ะ
ผมเนี่ยขายรถยนต์
ค่ะ
ผมไม่รู้ว่าผมจะต้องเริ่มมี media อะไรบ้าง
อ่า
จะมาปรึกษาคุณอุ้ม
ค่ะในใน phase แรกอะค่ะการการที่เราทำธุรกิจอะ
ครับ
phase แรกเลยที่เรายังไม่ได้มีคนรู้จักมันก็คงเป็นไปได้ยากที่เราจะทำเอ่อ channel media ต่างๆของเราให้เกิดการค้าเลย
ครับ
เพราะ flow การค้ามันต้องเป็น awareness สร้างการรับรู้ให้คนรู้จักเราก่อนแล้วก็ educate เราคือใครทำการค้าอะไรมีโปรโมชั่นดียังไง benefit ดียังไง
อืม
เพื่อให้เกิดการ engage ตรง engage เนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นจุด shift ในการตัดสินใจเพื่อที่จะไปเป็น generation หรือ sales lead gen นะคะเพราะฉะนั้น phase แรกเราก็จะแนะนำเราจะถามคุณโจ้ก่อนว่าคุณโจ้ขายรถอะไร
ครับ อืม
รถคุณโจ้เอ่อ support ใครวาง target ไว้แบบไหนวางกลุ่มลูกค้าไว้อยู่ใน area ไหน
ครับ
ได้มี survey ไว้หรือยังว่าลูกค้าคุณโจ้ใช้สื่ออะไรเป็นหลักอ่านข้อมูลข่าวสารทางไหนเสพอะไร
อืม อา
ราคารถยนต์เท่าไหร่
ครับ
นะคะในแต่ละ phase ในแคมเปญการตลาดหรือแคมเปญที่สร้างการรับรู้ส่งเสริมการขายเป็นยังไง
ครับ
ทั้งหมดเนี้ยมันจะทำให้เราเห็นว่าเรามีข้อมูลมากพอที่จะเขย่ามาเป็นคอนเทนต์ใช่ไหม
อา
แล้วในคอนเทนต์เหล่านี้จากพฤติกรรมของกลุ่มลูกค้าเราจาก
ครับ
Data ของกลุ่มลูกค้าเรามันจะทำให้เราสามารถเลือกได้เลยว่าตัว media channel แรกที่เราจะสร้างการรับรู้เพื่อโอกาสไปถึงกลุ่มลูกค้าเราได้มากที่สุดคืออะไร
อืม
สมมุติกลุ่มลูกค้าคุณโจ้เป็นคนอีสานถูกไหมคะเป็นคนอีสานอายุเท่านี้วัยเท่านี้ซื้อรถประมาณแบบนี้คนคนใช้ไม่ได้จ่ายคนจ่ายไม่ได้ใช้เข้าใจคำนี้ไหมคะพ่อแม่ซื้อให้ลูกอ่า
ครับ อืม คนใช้ไม่จ่าย อา
ลูกใช้พ่อแม่เป็นคนจ่าย
ครับ
อันนี้ต้องดูให้ดีนะคะว่าจะสื่อสารถึงใครใครเป็นคน
อืม
convince อ่าลูกไป convince ให้พ่อแม่มาซื้อให้แต่อำนาจเงินอยู่กับใคร
อา
สิ่งเหล่านี้เอามาคิดทั้งหมดสมมุติเป็นบทสรุปได้ว่า
ครับ
เราต้องทำแฟนเพจ
อืม
เพราะคนฝั่งอีสานเสพคอนเทนต์ผ่านแฟนเพจทั้งหมดเราก็ต้องมาคิดว่าคอนเทนต์ประเภทไหนที่จะอยู่ในแฟนเพจแล้วมีโอกาสถูกใจ
ครับ
แล้วส่งเสริมไปถึงโอกาสปิดการขายเพราะฉะนั้นในสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเวลาเราทำลงไปในใน media channel ที่เราเลือกที่เป็นแฟนเพจแล้วทำคอนเทนต์ลงไปทีมเราจะบอกลูกค้าเสมอว่าเราไม่ใช่คนที่เจ๋งขณะยูทูบเบอร์ต้องทำมาเป็นปีสองปีสามปีกว่าจะดังกว่าคอนเทนต์จะติด
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในเดือนแรกอะค่ะเราเรียกว่าการเรียนรู้ร่วมกันกับลูกค้าเพื่อที่จะมา
อืม
develop พัฒนาให้คอนเทนต์ใน channel นี้แข็งแรงและ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะณปัจจุบันทำคอนเทนต์ลงไปแล้วไม่มีงบในเรื่องว่าการอัดฉีด พี อาร์ ไม่มีงบโฆษณาหรือ boost คอนเทนต์เพื่อเจาะลงไปให้ตรง
ครับ
target เพื่อให้ได้ Data กลับมาวิเคราะห์ให้มันรวดเร็วมากขึ้นก็ไม่มีประโยชน์
อืม
เพราะแพลตฟอร์มเองเขาก็ต้องทำการค้ากับเราสิ่งนี้เราต้องเคลียร์กับลูกค้าให้จบทั้งหมดก่อนจนได้ข้อสรุปแล้วก็
ครับ
work ไปด้วยกัน เรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วก็ปรับเพื่อให้ไปสู่เป้าหมายเดียวกันค่ะ
ว้าว นี่เท่ากับว่าเราไม่ได้บริการแค่ service อย่างเดียว เราเป็น strategic partner ด้วยนี่
ถูกต้องค่ะ นั่นคืองานหลักขององค์กรเราเลย
อืม
เราเป็น strategic partner กับลูกค้า
ครับ
เราไม่ได้คิดแค่ว่า อ๋อ เดี๋ยวทำเพจให้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวทำคอนเทนต์ให้ค่ะ สิบ คอนเทนต์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ บาทค่ะเอ่อสิบ คลิป เอ็กซ์ เอ็กซ์ บาทค่ะ ไม่ใช่ เราคิดให้ลูกค้าตั้งแต่แพลตฟอร์มที่จะมี target ที่จะสื่อสาร
ครับ
คอนเทนต์ที่จะมี แคมเปญที่จะต้อง launch เพื่อให้เกิดการโฆษณา แล้วเกิดเป็น lead gen นำไปสู่การค้าให้กับลูกค้า
ครับ
พอท้ายที่สุดแล้วถ้าลูกค้าทำการขายไม่ได้ ลูกค้าก็เอาเงินที่ไหนมาจ่ายเรา
อืม
ถูกไหมคะเราก็ต้องคิดเพราะเราเป็นเจ้าของธุรกิจเหมือนกันว่าเราก็จะคิด
ครับ
flow ทั้งหมดอะ
ครับ
เป็น strategic planning ร่วมให้กับลูกค้าด้วย
ครับ
นั่นคือเหตุและผลที่ลูกค้าชอบเรา
อืม
ค่ะ
ผมในฐานะลูกค้าได้ฟังก็ดีใจนะก็ชื่นใจนะครับ
อืม อืม จ่ายตังค์ด้วยเลยค่ะ
<laughs> อ่ะโอเค อันนี้กลับมาเป็นพิธีกรแล้วอ่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้นะครับเผื่อองค์กรไหนที่ฟังคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะปรึกษาธุรกิจคุณอุ้มครับ
อืม
เรามีแคมเปญด้วยใช่ไหมครับ
add มาเลยค่ะ landing page ของเรานะคะ เดี๋ยวทีมงานจะขึ้นตุ๊ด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 ให้ตรงนี้นะคะ พอขึ้นเสร็จแล้วค่ะ ลองกรอกข้อมูลเข้ามาเพื่อลุ้นรับโอกาสในการพูดคุยกับอุ้มกับอุ้มจริง
ครับ
ๆ เลยค่ะ พูดคุยปรึกษากันเอ่ออย่างน้อยการได้เจอการลูกค้าทั้งที่คุยกับอุ้มมาใช้บริการเป็นลูกค้าเราหรือยังไม่เป็นลูกค้าเรา
ครับ
ลูกค้าจะพูดเสมอว่าการได้คุยกับอุ้มก็ถือว่าเป็นประโยชน์ เปิดโลกใหม่ๆ หลายๆ ด้านให้กับเขาแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะได้ benefit ตรงนี้ในแง่การไปวาง structure เอ๊ะจะทำ media ยังไงนะเริ่มต้นที่อะไรดีนะ
อืม
อ๋อ หน้าตาคอนเทนต์ควรจะเป็นยังไงนะ policy ในการทำชิ้นงานแต่ละพื้นที่ต่างๆ เป็นยังไง
ครับ
การจัดสรรงบที่คุณจะมาใช้ควรจะเป็นยังไงนะคะ
อ่า
เป้าหมายคุณควรจะเป็นยังไงอย่างน้อย คุณก็ได้คู่คิด
ครับ
ในการที่จะตั้งต้น เพราะอุ้มเชื่อเสมอว่าการตอกเสาเข็มอะค่ะให้แข็งแรงตั้งแต่แรกมันจะเป็นโครงสร้างทางการสื่อสารและการสร้างแบรนด์ที่แข็งแรงให้กับคุณค่ะ
ครับผมโอ้สุดยอดมากๆนะครับอ่ะส่วนคลิปหน้าครับจะเป็นเกี่ยวกับหัวข้ออะไรต้องติดตามนะครับ ส่วนตอนนี้เราสองคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ